ผู้บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้สวัสดีครับ หลังจากลงคลิปไปเมื่อวานครับ รถไถ คูโบต้า L50 กับ L47 ติดหล่มทั้งสองคันครับ ปล่อยทิ้งไว้แต่เมื่อคืนครับ มื้อนี้มาแล้ว ตัวช่วยของเรา แมคโคร จมทั้งสองคันครับ จอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนครับ L50 ดึงบ่ขึ้นครับเมื่อคืน L47 ติดคาจูรู หูแกงตาใสแล้ว นี่ฮะ แมคโคร SK140 งานสร้างเลยครับ ขึ้นดึงบ่ขึ้นต้องใช้แมคโครช่วย ใส่หลอกแล้วก็คือเก่าเลย คันแท้ขาดเครื่องครับ อ้าว
มันเป็นจังไดอ่ะ
<laughs> มันสิเป็นจังไดอ่ะ นี่โชเฟอร์ครับ
เวียงขายของสองกูไร
<laughs> อ้าว สะกิดก็ขึ้นแล้ว ดึง อ้าว ขึ้นได้ด้วยดีครับ งาม โอเค นี่ครับหนัก คันนี้หนักครับ คันนี้ เบิ่งหน้าโชเฟอร์ครับ เอียงลางงางเลยครับ
คนขับกับเมา
<laughs>
กูได้กินเหล้าง่ายมึงกลัว
แอมน่ะ จมเลย แค่มาสะกิด ไป คันแรกไปแล้วครับ เอา พร้อม ระวังโซ่ขาดนะ อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวไหมล่ะ
กดรถลงก่อน
โอเค
คอยดัน
เฟียขางกันแท้ครับ โอ้ระวังโซ่ขาดเด้อ เห็นนะ นั่น โซ่ขาดวะ เฮ้ยแขวรถแขว คือว่าอันใส่หลังมันน่ะ โซ่ขาดกับโซ่ขาดไปแล้ว คือว่าใส่หลังมันนั่น ใส่ทั้งหลังมันไหมครับ ได้ปะ เอาบ่ใส่ทั้งหลังวะ ของรถมาเองครับ จูงห่างครับ เอาเลย โอ้ โซ่ขาด ใส่สลิงบ่ โซ่มันสินหน่อยมั้ง
ใช่ไหมครับ เนี่ย มันหลบว่ะ หัวบอก หัวกุ้งเก๋ หัวบอก ใส่บ่ ใส่เถิงนะ ใส่หลังมันหลบว่ะ เอาทางใต้มันค่อยขึ้นรถนะ หลบว่ะ
คันนี้จม ซ้ายดูดเลย รอชม EP ต่อไปครับ